ป๊าด ทะเลสาบพี่น้อง ผู้ใดมาช้าบ่มีหม่องนั่งแล้ว ฟ้าวมาเด้อครับ ยายอ้อย ยายติง มาจองแล้ว เมียทนายหลอดก็มาพร้อม มีฮอดทนุงทนายแม่ ปูดีๆ เด้อ ลมก็หลาย ลมหนาวนะ หมู่ 13 จอง เพิ่นว่าห้ามย้าย หมู่ 13 ก็มาแล้ว หมู่ 14 15 อยู่ไส ทีมผู้ช่วยหมู่ 1 ผู้ช่วยหวาน ฟ้าขาวดาวแจ้งน้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวก เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่ลมๆ แรงๆ มีแต่อีแฮงอีกาบินเซินใส่กัน บ่คือสุขอยู่ในเมืองคนครับ กินเหล้าแล้วก็ฟ้อนมื้อแลง หมอลำใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวงครับ บัตรการกุศลเพื่อร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถานโบราณวัตถุ พระพุทธศาสนาบ้านหนองยาง ตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ มาก่อนนั่งหน้า มาช้าบ่มีหม่องเบิ่ง ผู้ใดสิมาอยู่แล้วให้ฟ้าวมาปูสาด ศรีสะเกษสิมาเบิดศรีสะเกษ ทางอุบลเพิ่นก็โทรมา เต็มวงเต็มโชว์ครับ ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวง งานแรกแหกหมาน งานหมันเงินหมันคำของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผู้ใดช้าบ่มีหม่องเบิ่งครับ มื้อแลงคนสิหลายคักหลายแน่ หลายเป็นประวัติศาสตร์ หลายเป็นประวัติการณ์ บัตร 100 บาทได้เบิ่งหมอลำพร้อม ได้เฮ็ดบุญกับทางคณะเจ้าภาพพร้อม เป็นงานบุญมหากฐินของทางพ่อนายกนะครับ มาเด้อ ผู้ใดอยู่จังหวัดศรีสะเกษ มาเด้อ ผู้ใดอยู่อุบล มาเด้อ ผู้ใดอยู่มุกดาหาร อรดีแบนด์เต็มวงนะครับ ใจเกินร้อยพร้อม ถ้าบ่มามื้อนี้จักมื้อใดเราสิได้เบิ่งอีก หมอลำสองวงมาประชันกัน มาปะทะกัน ฉะนั้นเตรียมความพร้อมครับ หม่องจอดรถบ่อึดบ่อยาก ห้องน้ำก็เต็มซากลากอยู่ หม่องจอดรถก็หลายหลาย ลาบงัวคั่วไก่ ปิ้งปลาอีฮื้อก็หลาย เต็มวงเต็มโชว์นะครับ กับหมอลำใจเกินร้อย เดินทางมาพร้อมกับผู้ร่วมสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมหมอลำอีสานบ้านเฮา กับบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์ สื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับ ปุ๋ยตรากระต่ายและยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิ้วครับ อยากได้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยไปทำการสมโภชประดับเกียรติในงาน ฝากเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่า อีพ่ออีแม่ หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเณร สุผู้สุคน 0948194135 น้ำมันจะแพง ค่าแรงจะสูง หัวหน้าบอยรับงานราคาเก่าครับ เบิ่งสนามมื้อนี้นะครับ เบิ่งอีหญ้าอย่างดีนะครับ เบิ่งสนาม สนามแบบเลิศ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 อีหลี บ่าวนนท์ว่ามื้อแลงสิขยายสังกะสีอีกรอบนึง สองรอบพุ้นละนะครับ น่าจะขยาย เพราะคนหลายอีหลี มื้อแลง ไผสิมาฟังลำแล้วก็เตรียมพร้อม ถ้าบ่มามื้อนี้นะครับ ก็ให้ตามไปมื้ออื่น แต่มื้ออื่นบ่มีซ้อครับ วัดบ้านเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวง ไปแสดงหมอลำที่ไหนน้อ ผู้บ่าวอ้าย บ้านหนองย่าง ตำบลขะยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวงครับ น้องแฝดมาบ่ บ่มาครับ น้องแฝดมันไกลโพด ไอเบสมือกลอง ทุกคนตื่นในวงตื่นหรือยัง ตื่นแน่ ย่างแน่ นอนแน่ เด้าแน่ ไปจังซั่นละอ้าย ข้อยคืออยากเห็นหน้าเจ้าแท้ เบสมือกลองเพิ่นว่า แชร์ห้าแชร์ โอ้ย ขอบคุณครับ ให้เจ้ารวยไปหน้าเด้อแม่ บ่ให้ต่ำกว่าคน บ่ให้จนกว่าผู้ใด ศรีสะเกษหนาวแล้ว ปูสาดรอเลยนะครับ มีไลฟ์ในกลุ่มปิดด้วยนะครับ 122 บาท ผู้ใดบ่ทันได้มา บ่ทันได้เบิ่ง ศรีสะเกษลมแฮงแฮง เต็นท์ปิวบ่ลึงถึงทึดอยู่ ลมหนาว ลมหนาวพุ้นนะ บรรยากาศ พลาดแล้ว บ่มามื้อนี้ก็จักสิได้มื้อใดแล้ว อ้ายสิได้มาม่วนนำหมู่ คนเฮาอยู่บ่ฮอด 100 ปีเด้อ ฟ้าวมาม่วนนำหมู่ หมู่เพิ่นเขาแตกสวดๆ อยู่ แม่อย่าจับเจ้าเป่าขาอยู่ทางบ้าน อย่าจับเจ้าเป่าขาอยู่ผู้เดียว คือคนเป็นหนี้ ธ.ก.ส. พี่เบนซ์มาหรือยังคะ เบนซ์ ศุภชัยบ่ อยากให้เงินมือกีตาร์หมอลำใจเกินร้อยจังเลย โอนมาครับอ้าย ทุ่มมาครับ ทุ่ม ทุ่ม ทุ่มมาหลายๆ ขายไฮ่ขายนามาทุ่ม แม่นบ่ ก็สิซาวเช็คซาวเสียง เพราะว่าอาจารย์นักดนตรีของอรดีแบนด์ก็สิมาซาวเช็คซาวเสียงนะครับ พุ้นนะ สาดหลั่งไหลมาบ่เซา ผู้ใดบ่มาปูนี่ บ่าวนนท์สิบอกเลยว่าเสียใจหลายๆ บัดนี้ถ้าผู้ใดมาช้านี่ ครูต้อยโทรไปหาพี่วิทย์นะ เออ บัดนี้อัน พุ้นละ ผู้มาทีหลังสิอยู่ศาลาพุ้นละแม่ จะสิ บัดนี้ก็สิเห็นหัวหน้าตัวส่ำมดเด้บัดนี้ นะครับ มาปูทางหน้า แนะนำมาปูข้างหน้าครับ ได้ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งแล้ว ได้มาเบิ่งผลงานแล้ว อยากให้มาเบิ่งไกลๆ นะครับ วันนี้ฉากแสงสีเสียงและเอฟเฟกต์ตระการตานะครับ บัตรการกุศล 100 บาท ทำการแสดง 3 ทุ่มไปฮอดซอดแจ้งฟ้าขาวดาวแจ้งพุ้นละจั่งเตยลา